อืม
แล้วถามว่า คุณอุ๊งอิ๊งไม่ได้อยู่ในที่ประชุมอ่ะกำลังเดินทางกลับจากต่างประเทศอ่ะ
ใช่
ครับ ใช่ใช่ใช่
นั่งอยู่อ่ะแล้วประชุมอะไรกันอ่ะ
ครับ อืม
ก็เนี่ยมันก็ต้องตั้งคำถามว่า คุณทักษิณเรียกประชุมในฐานะอะไร
ครับเป็นการครอบงำพรรคการเมืองบางพรรคหรือเปล่า
อืม
เออ
แม้ว่า คุณวิษณุเครืองามจะบอกว่าไม่ได้แทรกแซงครอบงำ
อืม
กกต.ยังนิ่งอยู่แต่หลายฝ่ายก็บอกว่าก็มันโจ่งแจ้งขนาดนี้แล้วอ่ะยังไม่ขยับทำอะไรอ่ะ
ครับ
อืมครับ
สิ่งหนึ่งนะที่เราตั้งคำถามแล้วผมคิดว่าสังคมไทยคำถามคือว่ากรมราชทัณฑ์เอาไง
ครับ
อืม
แสดงความชัดเจนออกไหมว่าสถานที่พักโทษสามารถที่จะคุยจัดตั้ง หรือคุยการเมืองได้
อืม ครับ
นักโทษชายที่ได้รับการพักโทษเป็นคนโทร คนไปคุย
อืม ครับ
ผมเนี่ยวันนี้พยายามค้นนะ แต่ไม่ได้ค้นอย่างจริงจังคือเวลา
อืม
ครับ
ค้นเรื่องของเงื่อนไขในการพักโทษคุณทักษิณที่กรมราชทัณฑ์ทำอ่ะ
อืม ครับ
มันมีเงื่อนไขว่าห้ามยุ่งเกี่ยวทางการเมืองด้วยหรือเปล่า
อืมอืม
ครับ
อืมอืม
เขาจะมีข้อตกลงไงหรือมีเงื่อนไขไงห้ามนู่นนี่ห้ามออกนอกประเทศห้ามอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
อ่า อ่าฮะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
เนี่ยแหละก็ต้องไปดูกัน แต่ผมว่ากกต.ถ้ายังนิ่งอยู่แบบนี้
ครับ
กกต.นะ
ครับ
อืม
กกต.
อืม
บอกยังไม่รู้ยังไม่ได้กกต.
อ่าฮะ
ต้องถ้าพูดภาษาผมกกต.ต้องแอคอาร์ตหน่อย
ครับ
ต้องให้เรียก
อืม
อืมครับ
อืม
ตัวของคนที่จะสอบก็ครบองค์อยู่แล้วเนี่ยก็เข้าไปประชุมกันอ่ะ
เออ
ใช่ไหมฮะคุยเรื่องอะไรประชุมอะไรกันสอบไหมใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ใช่
อ่าครับใช่
แล้วผมคิดว่างานเนี้ยมีคนจะร้องแน่
อืม
ทั้งกกต.เองแล้วก็เผลอๆจะไปที่กระทรวงยุติธรรมด้วย
อืม
แล้วก็ร้องเรื่องของพรรคเพื่อไทยแล้วก็พรรค
ครับ
ที่ไปร่วมประชุมพรรคร่วมที่ไปร่วมประชุมนี่ถ้า
เออ อืมติดร่างแหหมดใช่ไหม
ติดหมดไงเพราะว่า
เออ ครับ อืม
คุณทัก ตามไปประชุมแล้วเสนอชื่อ
ครับ
คุณชัยศรีอ่ะ
อืมอืมครับ
ก็ถือว่าแทรกแซงพรรคร่วมไง
อ่า ครับ
ครับ
อืม
ซึ่งวันนี้ก็มีคนออกมาพูดแล้วว่าคุณทักษิณ
อืม
เป็นนักต้องหาเป็นผู้ต้องหาเป็นนักโทษ
อืม
เป็นนักโทษ
ครับ อืม
ผิดพรบนู่นนี่นั่นไม่สามารถเป็นสมาชิกพรรคการเมืองได้
ใช่
แล้วเรียกประชุม
อ่าใช่ใช่
อืม
ครับ ใช่ใช่
นี่แหละนี่คือประเด็น
อืม
นะฮะนี่ที่เป็นประเด็นที่จะต้องถามแล้วผมคิดว่าเกมเนี่ยไม่ง่ายอย่างที่หลายคนคาดการณ์ว่า
ครับ
เดี๋ยวเรา
อืม
อืม
ครับ
ซึ่งผมคิดว่า ท่านอาจารย์วันนอร์ท่านก็คงไม่กล้าเหมือนกันนะแล้วตัวนี้ทุกอย่างมันสะดุดไปหมดแต่ก็มีการโหมข่าวว่าเนี่ยมันต้องรีบตั้งนายกตั้งรัฐบาลประเทศจะได้เดินต่อตอนนี้นานาชาติเขาจับตาดูอยู่
อืม ครับ อ่าฮะ
ใช่ไหมฮะเขาจับตาดู
อืม
ครับ
อยู่นู่นนี่นั่นก็ถูก
อืม
ต้องแต่ถามว่า
ครับ
จับตาดูอยู่มันต้องควรทำให้ถูกต้องตามครรลองกฎหมายไหมล่ะ
ใช่
อืมใช่ใช่
ใช่